จะมาสาธิต
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำกระทงนะคะ
กระเป๋า
คือ
กระทง
กระทงทำตะโก้นะคะ คือนี่ค่ะ ตัดให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> แล้วก็
เอาอันนั้นอ่ะอันนั้นก่อน
ที่ใน YouTube บอกนะคะว่านิ้วครึ่งไม่ใช่เลยให้ให้ตัด
ไม่มันใหญ่ไปมันใหญ่
มันใหญ่ไปค่ะ ให้ตัดช่องละสามเซนพอ แล้ววิธีการทำนะคะจะทำให้ดู อย่างนี้ <laughs> นี่ค่ะทำอย่างนี้ อันนี้นะคะหักอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะคะ
หกห้าค่ะจ่ายเงิน
แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ
มาแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวนะคะ เอา ไม่เป็นงี้ว่ามี
หนูคนอาร์ต
แล้วให้ดูสูตร
เดี๋ยว อย่างนี้นะคะ แล้วก็ อย่างนี้
เฮ้ยลบถ่ายใหม่เถอะว่าเพิ่งเริ่มมั่วแล้ว
แล้วไม่ แล้วก็ อย่างนี้นะคะ
ถ้าทำถูกวิธีให้โชว์สูตรด้วย สูตรจะสวยมาก สูตรอะไรคะ สูตรคนทำค่ะ
อันนี้ อันนี้คณะผู้ทำมั่ว อันนี้คณะอันนี้คณะผู้ทำมั่ว
เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าทำใหม่ แค่นี้ก่อนไว้ก่อน บ๊ายบาย มิ้ง